มุมที่มองเหมือนจะเป็นต้มยำแต่ไม่ใช่ต้มยำ ส่วนหนึ่งเป็นไซรัปกับ2เราเอาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยไปเคี่ยวกับเขาอีกทีเพื่อให้กลิ่นที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นเราเพิ่งเริ่มเอามา mix กับกาแฟเพื่อให้กลิ่นไอกาแฟที่จะเหมือนเป็น feel ตะวันตกเนี่ยแทรกความไทยเข้าไปในมีกลิ่นตะไคร้หรือใบมะกรูดตัวนี้เข้าไปฮะมุมที่มองเหมือนจะเป็นต้มยำแต่ไม่ใช่ต้มยำ
ความเป็นกลิ่น ธรรมชาติของตัวต้มยำมันทำให้รสชาติมันดูแตกต่างแล้วก็ลูกค้าประทับใจในความสดชื่นแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่
พราว at สีคิ้วเป็นคำแล้วก็เป็นชื่อลูกสาวด้วยครับเราตกแต่งในรูปแบบที่ให้ในศึกษาเป็นเชิงงานศิลปะซะมากกว่าครับสอดแทรกงานศิลปะแล้วก็งานตกแต่งบอนไซจากผมเองชอบเป็นส่วนตัวครับเวลาเราจินตนาการหรือมองเขาในมุมไกลๆรู้สึกว่าอบอุ่นดีครับกาแฟของเราจะเน้นกาแฟที่ควบคุมคาเฟอีนเพื่อสุขภาพไว้ก่อนอันดับหนึ่งเราอยากให้คนทานเนี่ยซึมซับมากกว่าเช่นกลืนไปแล้วจิบไปมันจะมีอมหวานนิดๆจะไม่ขมไปเลย เมนูใหม่ของเราเป็นชื่อว่าสยามโซดาเลยสีคลีนเหมือนต้มยำนำมาผสมกับโซดาที่เกิดความซ่าๆราคาเริ่มต้นของเราเริ่มต้นเมนูละ45 บาทขึ้นไปครับเมนูสยามอย่างสยามโซดาของเราแค่45 บาทครับสยามคอฟฟี่ของเราอยู่ที่
65 ค่ะ พิกัดร้านนะคะก็หาไม่ยากเลยค่ะถนนเส้นหน้าโรงงานค่ะตลาดหน้าโรงงานนะคะขับตรงมาผ่านสี่แยกร้านของเราจะหยุดเลยยูเทิร์นกับรถประมาณ2ยูเทิร์นค่ะแล้วก็ให้สังเกตร้านทางฝั่งขวามือศูนย์กลางของราชการก็คือศาลจังหวัดสีคิ้วค่ะเปิดเวลา9โมงเช้าปิด6โมงเย็นค่ะเปิดบริการทุกวันค่ะประชาชนทั่วไปที่อยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะถ้ามีโอกาสก็ร้านเรายินดีต้อนรับเสมอนะคะร้านอาจจะเป็นคาเฟ่เล็กๆแต่อบอุ่น